หลังแสงเดือนเป็นทะเลหมอก สวยมากเลย จะแปดโมงแล้วยังมีทะเลหมอกอยู่แล้ว
ตรงนี้ จุดด่านล่ะคะเนี่ย จุดด่านจะขึ้นไป ชำระค่าผ่านด่านกันทุกคน ชำระค่าเข้าชมไม่ใช่ค่าผ่านด่านเพราะว่าด่านเก็บค่าบริการนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ค่ะหลังจากผ่านตรง ด่านตรวจ ภูน้อยนะคะ ชำระค่าบริการ เข้าชมอุทยานมาลุ้นกันว่าเราจะได้เจอทะเลหมอกหรือเปล่านะทุกคนนะ พอขึ้นมาเริ่มเห็นมีหมอกมีหมอกมานิดนึงแล้วค่ะ
อัตราค่าบริการเข้าอุทยาน ชาวไทยผู้ใหญ่ สี่สิบเด็กยี่สิบ
นี่นะคะค่ามีบัตรเข้าชมอุทยานนะคะ
บาท
แล้วก็ค่ารถ
ต่างชาติผู้ใหญ่ สองร้อย
<laughs>
เด็ก หนึ่งร้อย บาท
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราเห็นทะเลหมอกบนถนน
ผู้สูงวัยพระเณรเข้าชมฟรี รถยนต์ สองร้อยยี่สิบ บาท สี่ล้อ สามสิบ หกล้อ หนึ่งร้อย แปดถึงสิบ ล้อ สองร้อย บาท จักรยานยนต์ฟรีจ้า เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา ตีห้าจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
อืมนี่ค่ะเข้ามาถึงละ ลานจอดรถข้างบนนี้ก็จอดได้นะคะ โอ้
มาถึงแล้วนะทุกคน แบบทุลักทุเล <laughs> ปุ๊ ผมไฮไลท์ทำไมเด่นขนาดนี้เรา ว้าว สวยจัง ดูสิคะ ขาวไปหมดเลย
ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารประเทศไทย โอ้ ดูสิ โอ้ ตรงนั้นเป็นอะไรคะน่ะ จำลองเขาพระวิหารหรือเปล่านะ ลอง เป็นโมเดลหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ว้าว ยิ่งใหญ่ อลังการมาก โอ้ ไหนไม่เห็นมีชื่อบอกคะเนี่ย โอ้ ยาวไปถึงโน่นเลยค่ะ เออ นี่เราก็หมอกหนาๆด้วย เออ เสมือนจริงเลยนะคะเนี่ย <laughs> ว้าว มุมสูง จุดชมวิวบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแห่งนี้ ประกอบด้วย ลานฮับตะวัน ลานฮัก ลานกอด ออดหลอดศรีสะเกษ และแคนยอน เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น รับพลังสุริยะเทพจากตะวันสามแผ่นดิน ไทย ลาว กัมพูชา ที่พาดผ่านอารยธรรมขอมอันไกลโพ้นจากปราสาทวัดภู ชมทะเลหมอกในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะห้วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน ตลอดจนดูดาวยามค่ำคืนช่วงต้นหนาว ราวเดือนตุลาคมถึงเมษายนของทุกปี ณ ที่แห่งนี้นักท่องเที่ยวจะได้ประจักษ์ในทิวทัศน์อันกว้างไกลของดินแดนอีสานใต้และพื้นที่ราบต่ำประเทศกัมพูชาบนเทือกเขาพนมดงรัก กับแสงเดือนพาทัวร์ <laughs>
ขาวโพลนเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาติด้วยค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงนก น่าจะในหุบเขาตรงนี้นะคะ เสียงเพราะมากเลย มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ ด้านหน้าแสงเดือนนี่คือหุบเขาค่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตรงนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ ให้บริการ ตอนนี้ก็จะมีกาแฟสด โอ้เนี่ย ยามเช้าเช้าหกโมงกว่า มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย บรรยากาศยามเช้าค่ะ ตอนนี้ ไอหมอกมาเต็มแถวๆนี้แล้วค่ะ บนสามร้อยหกสิบองศากันค่ะ อู้เย็นสบายจัง ชอบอากาศแบบนี้ ชอบชอบ เนี่ยตรงนี้ที่เป็นหน้าผานะคะ เนี่ยเป็นหน้าผาหน้าผา มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากมีทะเลหมอก
ทะเลหมอกดูสิคะ
เดี๋ยวให้ดู
<laughs> ว้าว ก็มีนักท่องเที่ยวมากันเยอะด้วยนะคะ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะไปเดินไปพร้อมกันค่ะทุกคน
ผามออีแดง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ แผนผังแหล่งท่องเที่ยวผาหมออีแดง จุดชมวิวผาหมออีแดง ผาหมออีแดง เดี๋ยวเราจะเดินไปหาป้ายก่อนที่ทะเลหมอกจะหมดไปนะทุกคน
ผาหมายถึงหน้าผา มอหมายถึงเนิน อีหมายถึงภาษาท้องถิ่นอีสาน ใช้เรียกขานเสมือนญาติใกล้ชิด เช่น อีพ่อ อีแม่ อีนาง เป็นต้น แดงเป็นชื่อของครูแดง ผาหมออีแดงมีทิวทัศน์กว้างไกลสวยงามของดินแดนอีสานใต้ หน้าผาสูงชัน กั้นเขตแดนประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นทัศนียภาพของแผ่นดินพื้นที่ราบต่ำของประเทศกัมพูชา
ด้วยไม่เห็นตรงขาวบริสุทธิ์มากเลย
ที่อยู่ต่ำลงไปเป็นมุมกว้าง สภาพป่าเบื้องล่างเรียกว่าเขมรต่ำ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร
เนี่ยสวยจังทุกคน
ด้านหลังแสงเดือนเป็นทะเลหมอกค่ะทุกคน สวยมากเลย เหมือนแบบ อืม แบบนะ เดินขึ้นเขากันทุกคน
แนวเขาที่ทอดยาวด้านตะวันออก เทือกเขาพนมดงรัก ผามออีแดงแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและมีความสำคัญของประวัติศาสตร์ มีภาพหินแกะสลักโบราณนับพันปีซ่อนอยู่หน้าผา
ตอนนี้เดินมาถึงตรงป้ายเล็กนะคะ ก่อนที่จะไปถึงตรงป้ายใหญ่เราก็ถ่ายตรงป้ายเล็กไปก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่ากลัวจะไม่ทันแบบทะเลหมอกเนี่ยดูทุกคนเนี่ย ตอนนี้มีแบบไอหมอกนะ เข้ามาเนี่ยโอ้เต็มไปหมดเลยละอองหมอกอะค่ะ มันเย็นสดชื่นจริงนะทุกคน มาค่ะ เรามาถ่ายรูปภาพนิ่งกันสักหน่อยเนาะ ตอนนี้ได้คิวแล้ว เพราะว่านักท่องเที่ยววันนี้เป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ มาค่ะ ถ่ายภาพนิ่งกันสวยๆนะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ยังมีหมอกเยอะมากๆเลยนะคะ ปะค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เราเดินขึ้นไปชมความสวยงามข้างบนกันนะ ออกกำลังกาย โอ้ยแม่มึง <laughs> เกือบล้ม ที่นี่บริการถ่ายรูปด้วยนะคะ สามสิบบาทนะ น่าจะพร้อมกรอบพอเดินขึ้นมาประมาณหนึ่งนะคะ
ดอกไม้น้ำเด้อล่ะไหว้พระขอพรมันจ้า
ค่ะ ชุดละจักบาทคุณยาย
ยี่สิบบาทลูกยี่สิบบาทมาเออช่วยยายหนึ่งหน่อย
ยี่สิบบาทบ่คะ ไหว้พระหยังคะคุณยาย
ไหว้พระนาคปกจ้าอยู่ข้างบน
โอ้ ถึงป้ายของจริงแล้วทุกคน ผาหมออีแดงอยู่ตรงนั้น <laughs> หินที่นี่จะเป็นตะปุ่มตะป่ำ เรามาถึงป้ายแล้วค่ะ พร้อมตอนนี้ก็ยังมีทะเลหมอกอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นป้ายของจริงนะคะ ป้ายหินของจริง พร้อมกับทะเลหมอก <laughs> แล้วก็เมื่อสักครู่อุดหนุนดอกไม้คุณยายคุณตานะคะ ชุดละยี่สิบบาท มีดอกดาวเรืองสองดอกนะ
เมื่อเดินมาเรื่อยๆเกือบสุดทาง จะพบป้ายหินขนาดใหญ่ริมหน้าผา เขียนคำว่าผาหมออีแดง ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่ต้องเช็คอินนะคะ
แปดโมงเช้า ตอนนี้สายแล้ว ไม่มีใครมาแย่งถ่ายรูปแล้ว <laughs> เขาเริ่มทยอยล้อหมุนกันหมดแล้วนะคะ นางก็มานั่งพัก นะ อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ถ่ายรูปแชะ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 ไปฝากชาว YouTube แสงเดือนพาทัวร์ทุกท่านนะคะ <laughs> ด้านหลังก็จะเป็นหน้าผา ส่วนด้านซ้ายมือตรงจุดป้ายนะคะ ด้านด้านตรงนั้นนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น ชายแดน แล้วก็จะมีเสาธงนะคะ มีเสาธง มีตรงนี้ก็จะเป็น ไหว้พระนาคปลกนะคะมาค่ะ เราจะไปไหว้พระกันแล้วนะคะ ต่อไป โอ้ นางแบบหน้าดำอีกแล้ว หน้าดำทุกเทปเลยค่ะ <laughs> ต่อไปภาพสลักนูนต่ำ ห้าสิบ เมตร เสาธงชาติประวัติศาสตร์ แล้วก็สถูปคู่นะคะ ไปค่ะ เราจะขึ้นไปไหว้พระกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีตรงจุดนั้นนะคะ ที่เป็นเสาธง ที่เขาสามารถส่องกล้องมองดูเขาพระวิหารกันนะคะในจุดนั้น เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนเนาะ
เดินต่อมาอีกนิดนึง
ตรงจุดเสาธงค่ะ
ก็จะพบเสาธงชาติประวัติศาสตร์
อ๋อภาพสลักนูนต่ำลงทางนี้ค่ะทุกคน เนี่ยลงตรงนี้นะคะ
ซึ่ง เดิมจะตั้งอยู่ที่ปราสาทพระวิหาร กระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
สถูปคู่
ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ได้มีคำพิพากษาให้ปราสาทพระวิหาร
ภาพสลักนูนต่ำเดี๋ยวเราไปทางโน้นกันก่อนนะ
ตกเป็นของประเทศกัมพูชา
เราเดินขึ้นมาถึง จุด ชายแดนแล้วค่ะ ว้าว เย็นจัง มีลมมาแล้ว อ้าว ตรงนั้นยังมี มีธงชาติไทยอยู่นะคะ ไม่เห็นเขาพระวิหารเลย มองไม่เห็นเลย เพราะว่าทะเลหมอกเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ยังเป็นฝั่งไทยจนถึงโน้น เห็นธงชาติไหมคะเนี่ยธงชาติไทยเนี่ย เนี่ยค่ะ ฝั่งโน้นน่าจะเป็น ประเทศกัมพูชาแล้วนะคะ มีโอกาสจะไปเยือนนะคะ กัมพูชา เดี๋ยวจะมีกล้องให้ส่องทางไกลนะคะ
ประเทศไทยจึงถอนกำลังทหารตำรวจและเสาธงชาติ
แต่ว่าเราจะเห็นไหม เดี๋ยวเราลองส่องดูนะ
มาตั้งไว้ณที่แห่งนี้ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสาธงเดิมที่เป็นไม้ชำรุดทรุดโทรมลง จึงเปลี่ยนเป็นเสาสแตนเลสขึ้นมาแทน ใกล้กันนี้มีศาลา มีกล้องส่องทางไกลสามารถมองเห็นปราสาทเขาพระวิหารได้ด้วยค่ะ
สถานีต่อไปจะลงไปที่ภาพสลักนูนต่ำค่ะ ด้านหลังแสงเดือนนี่เป็นชายแดน ไทยกัมพูชานะคะ ธงชาติไทยปัก เด่นเป็นสง่า ภาพสลักนูนต่ำนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน โอ้ เราจะเดินไป ลึกขนาดไหน โน่นค่ะ เดินไปถึงโน่นกันนะ เราจะลงไปข้างล่างกันนะทุกคน เราไปดูภาพสลักนูนต่ำกันค่ะ บันไดนี้ก็จะเป็นเหล็กแล้วก็ไม้นะคะ นู่นค่ะ เดินลงไปข้างล่างกัน ตามมาค่ะ
ถัดมาจุดใกล้กัน มีบันไดทางเดินลงจุดหน้าผา เพื่อไปชมภาพแกะสลักโบราณพันกว่าปี ได้รับการประกาศเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand ด้วยนะคะ
ระหว่างทางลงมานะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ บึ้ดจำบึ้ดบึ้ดจำบึ้ด มาถึงแล้วค่ะ ภาพสลักนูนต่ำนะคะ ตรงนี้เขาก็จะทำเป็น เอ่อ เป็น เป็นเหมือนตะแกรงเหล็กกั้นไว้นะคะ ภาพอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีรายละเอียดให้ ห้ามขีดเขียนบริเวณหน้าผานะคะ เนี่ย
สลักรูปบุคคลในท่านั่งสามคนบนผาหินทราย
ภาพสลักนูนต่ำค่ะ
สันนิษฐานว่าเป็นท้าวกุเวรหนึ่งในจตุมหาราชประจำทิศเหนือ
บนหน้าผาเลย
หรือรูปบุคคลสูงศักดิ์ที่เป็นตัวแทนเทพ ทำพิธีบวงสรวงสร้างปราสาทพระวิหาร สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ส่วนกลุ่มที่สองรูปบุคคลประทับบนนาค สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเทพวรุณทรงนาค หรือพระนารายณ์ทรงนาค ส่วนภาพสัตว์สองตัวที่ยังแกะไม่เสร็จ อาจเป็นพาหนะของอวตาร
แล้วก็นี่ก็จะเป็นหน้าผาไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มีหลายๆท่านรอชมแล้ว เดี๋ยวให้คิวท่านอื่นๆเข้ามานะคะ สูงไหมทุกคน กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ได้ ตอนนี้จะแปดโมงแล้วยังมีทะเลหมอกอยู่ ยังมีไอหมอกเยอะแยะเลย ดูนะมีน้องๆที่เป็นหนุ่มๆเขาก็ยังเดินเหนื่อยหอบแห้งๆเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ ลงไป ดูข้างล่างกันอีกทีนึงนะคะว่า
ลุงลุงรุ่นลูกมันยังเหนื่อยมันจะไม่พ่อเหนื่อยได้ไงวะ
มีมุมไหนสวยงามเก็บตกนะคะ
มาจากไหนกัน
แล้วก็จะมีร้านค้าอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูร้านค้าด้วย มีของฝากของที่ระลึกอะไรบ้างนะ ตอนนี้ก็กำลังเดินย้อนกลับนะคะ เดินย้อนกลับ ไปที่ทางเริ่มต้น จุดเริ่มต้นนะคะ กลับละเด้อ คุณป้าคุณยาย
จ้า จ้าจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ ลูกค้าเยอะๆ ขายดีๆนะคะ
จ้าจ้าจ้า
นะคะ ยังมีไอหมอกนะคะ เต็มในป่าเลย แปดโมงเช้าแล้วยังสวยอยู่
แปดโมงครึ่งค่ะ ทุกคน แปดโมงครึ่ง อากาศ โอ้ เย็นสบายมากเลย ชอบอากาศแบบเนี้ย ดูสิคะ โอ้ วันนี้คุ้มมากเลย ถึง ถึงรถ <laughs> พอดีมันเป็นช่วงเนินนะคะ <laughs> มันสไลด์ลงมา <laughs> เกือบสิ้นชื่อ YouTube เบอร์แสงเดือนพาทัวร์
มีเรื่องเล่าต่อกันว่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ประเทศไทยขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นโบราณสถานแห่งชาติ และได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ได้มีคณะของครูแดงมาเที่ยวชมปราสาท เกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำระหว่างทาง บริเวณเนิน สี่สิบห้า ทำให้บาดเจ็บและเสียชีวิตภายหลัง วิญญาณของครูแดงมาปรากฏตัวให้เจ้าหน้าที่เห็นบ่อยๆ จนเป็นที่กล่าวขาน ต่อมาได้มีการทำพิธีกรรมทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับครู หลังจากนั้นก็ไม่พบเจออีกเลย นี่คงจะเป็นที่มาของชื่อผามออีแดงแล้วเนาะ ฮึม นับถึงปัจจุบันก็เรื่องเล่าเหล่านี้ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ
โอ้เย็นสบาย ชอบชอบชอบ
สำหรับการมาเที่ยวชมจุดชมวิวผามออีแดงแห่งนี้
ขวดละสิบบาทนะคะ
แสงเดือนแนะนำให้มาถึงตั้งแต่เช้าๆ เพื่อมาชมบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้า ซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ต้องมาเยือนสักครั้งให้ได้นะคะ สวยทุกฤดู ไม่ว่าจะเป็นฝนหรือหนาว แต่ละวันที่ขึ้นมาเยือนที่นี่ก็ต้องคอยมาลุ้นกันด้วยนะคะว่า ทะเลหมอกจะสวยไหม จะได้ภาพและวิดีโอสวยหรือเปล่า อย่างวันที่แสงเดือนมาเยือน มีลมด้านล่างพัดตีขึ้นมาตลอด จึงเห็นทะเลหมอกกระจายเต็มไปหมด อดไม่ได้วิวสวยทะเลหมอกสวยๆกลางหุบเขาเลยค่ะ <laughs> รอจนเกือบสิบโมง หมอกก็ไม่จางไม่ลดลงสักที น่านะ ยังสวยประทับใจอยู่ เก็บบรรยากาศฝากชาว YouTube แสงเดือนพาทัวร์เพียบเลยค่ะ
มีห้องน้ำด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ที่เห็นก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถทั้งหมดเลย
ยินดีต้อนรับสู่ผามออีแดง ว้าว หมอกเยอะจริงๆเลย เป็นตลาดนะคะ เป็นตลาดชุมชน เดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินดูในตลาดชุมชนกันจอดรถนักท่องเที่ยวเป็นตลาดชุมชนนะ เราไปดูว่าจะมีของฝากอะไรบ้างนะคะ อาหารตามสั่งร้านบูรพาอาหารอีสานนะคะ เรามาอุดหนุน ว้าวมีลูกชิ้นด้วย อันนี้อะไรคะพี่ ไอ้ไม้ใหญ่ๆปลาใช่ไหม
อันนี้เหรอปลาอันนี้เนื้อหมู
ปลา อ่าหนูขอปลาใหม่หนึ่ง
ไม่ใช่เลย ขอปลาใหม่หนึ่ง
จ้ะทำไมมันมีแดงๆด้วยอ่ะ
มันผิดไหม
อ๋อ
มาด้วย
แล้วก็หมูใหม่หนึ่งค่ะ
หมูใหม่หนึ่ง
โอเคหนูเอาแค่นี้ก่อน ว้าว น้ำจิ้มทำเองเหรอคะ
ค่ะแม่เขาทำเอง
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ตอนนี้เวลาสิบโมงครึ่งยังมีหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะ ป่ามุ่งหน้าสู่โคราชบ้านเอง